สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเที่ยงนะคะ ใกล้เที่ยงแล้ว สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เรามาเจอกันค่ะในซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันปรับจิตพิชิตความมั่งคั่ง วันนี้วันที่ สิบสาม นะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม ขอบคุณทุกคนมากๆที่เราติดตามกันมาต่อเนื่องเนาะ ก็วันนี้ค่ะ วันนี้สิ่งที่เราจะคุยกัน เราจะคุยกันถึงเรื่อง ถ้าคุณรู้สิ่งนี้สะบัดสิ่งนี้ออกไปแล้ว คุณจะมีโชคดีเข้ามาทุกรายการ ถ้าสะบัดสิ่งนี้โชคดีทุกรายการ อ่า ใครอยากรู้บ้าง ใครอยากรู้บ้าง เพราะว่าหลายๆคนไม่รู้ว่า เอ้ย เรามีสิ่งนี้อยู่อ่ะ มันเป็นตัวถ่วงเราอยู่นะ กับการที่เราจะแบบเหมือนกับกีดขวางความโชคดีอ่ะทุกคน ทุกคนนึกไหมคะ วันนี้ถ้าใครได้ฟังคุณจะโชคดีมากๆ เพราะว่าคุณจะ ทิ้งไอ้สิ่งที่มันแบบที่มันเป็นตัวฉุดรั้งความโชคดี อ่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวครูวีขอแชร์ไปที่หน้าเฟซเนาะ หนึ่งนาที สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามา อ่า สวัสดีนะคะ เป็นยังไงบ้าง ใครที่ ใครที่แบบ ใครที่ ที่กำลังทานอาหารกลางวัน ก็ดูครูวีไปด้วยเนาะ ใครที่พักเที่ยง ก็ดูครูวีไปด้วยได้เหมือนกัน เติมพลังด้วยกันตอนบ่าย เนาะ เติมพลังด้วยกันตอนบ่าย นะคะ เพลงจบแล้วอย่างรวดเร็ววันนี้ อ่า ยังแชร์ไม่เสร็จเลย โอเค ใครเข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ มา เริ่ม โอเค สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ตอนเที่ยงเรามากันสั้นๆเนาะ เผื่อทุกคนจะได้แบบไปทานข้าวหรือกำลังทานข้าวอยู่ก็จะได้ทานข้าวแล้วก็กลับไปทำงานที่รักกันอย่างมีพลังกันอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้ก็แนะนำตัวนะคะ ครูวีค่ะ ครูวีนะคะ อดีตทำงานเกี่ยวกับด้านที่ปรึกษาทางด้านการเงิน วางแผนการเงิน ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ทำธุรกิจ ที เอส ดับเบิลยู ธุรกิจ ที เอส ดับเบิลยู เป็นหุ้นส่วนหลักในการขยาย ขยายตลาด เรียกว่าขยายตลาดด้วยระบบอัจฉริยะออนไลน์ ขยายไปทั่วโลกนะคะ ค่ะ วันนี้สิ่งที่จะมาแบ่งปันให้ทุกๆคนได้ฟังกันวันนี้เป็นเรียกว่าเคล็ดลับสมองเงินล้าน ซึ่งครูวีเองเรียนมาจากครูสิตาที่เป็นเจ้าของแบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู เจ้าของธุรกิจ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยค่ะนะคะ ก็สิ่งที่จะมาแบ่งปันกันให้กับทุกๆคนก็เรียกว่าเป็นทางลัดที่ถ้าใครได้รู้แล้ว คุณไม่ต้องไปเดินอ้อมที่ไหน คุณไม่ต้องไปเดินอ้อมที่ไหน คุณได้เรียนรู้คนที่แบบเรียนรู้จากคนที่สำเร็จ เรียนรู้จากเศรษฐีอะเราเหมือนกับแกะสมองเศรษฐีมา เราสวมกันเป็นคนนั้นเลย แล้ว แล้วคุณได้เป็นคนนั้นเลยค่ะ เป็นเศรษฐีเลยเนาะ ง่ายไหมคะนะ ถ้าใครได้แบบได้ฟังครูวีมาในหลายๆวันนะคะ แล้วเอาไปลองใช้อ่ะ คือครูวีบอกเลยว่าทุกคนจะแบบโชคดีมากๆ เพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องดึงดูดของความแบบ ไม่ใช่แค่เรื่องของการดึงดูดเงินนะคะ จริงๆมัน มันแบบ มันดึงดูดได้ทุกเรื่องจริงๆ ตั้งแต่เรื่องความรัก เรื่องความสุข เรื่องสุขภาพเนาะ ถ้าใครที่ได้ฟังแล้วเอาไปใช้ ทุกคนจะแบบ ทุกคนจะโชคดีมากๆนะคะ ค่ะ ก็วันนี้ ถ้าคุณได้รู้สิ่งนี้ว่าถ้าคุณสะบัดสิ่งนี้แล้ว คุณจะโชคดี นั่นคืออะไรรู้ไหมคะสะบัดสิ่งนี้คือความหนัก ความหนัก มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณสะบัดออกคุณตัวเบาแน่นอน แต่สิ่งที่จะบอกคือมันมีความหนักอะไรบ้าง มันมีหนึ่งคือเรื่องของความหนักในในในใจเรา กับอันที่สองคือความหนักภายนอกเรา สลัดด้านกายกับสลัดด้านใจนะคะ สลัดด้านใจกับสลัดด้านกายเนาะ อันแรกเดี๋ยวครูวีเล่าให้ฟังถึงว่าถ้าเราจะสลัดอะไรที่มันอยู่ในใจเรา ความหนักอะไรที่มันอยู่ในใจเรา ความหนักอะไรที่มันอยู่ในใจเรา เช่นแบบความกังวล ความสงสัย ใครหลายๆคนเคยไหมคะที่แบบ คือเราจะทำอะไรแล้วแบบเรารู้สึกว่าเหมือนกับเราจะ present งานหรือเราจะแบบเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันใช่ไหม มันกังวล มันมีความกังวล มีความสงสัย มีความไม่แน่ใจ มีความแบบ มีความคิดหลายอย่างที่มันอยู่ในหัวเราอะสิ่งพวกนี้แหละมันคือความหนัก มันคือความหนักที่มันอยู่ในใจเราโดยที่แบบบางครั้งอะเราไม่รู้ตัว ซึ่งครูเองเคยเป็นหนึ่งในนั้น แล้วบางครั้งเราก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งถ้าเราอยากที่จะแบบอยากที่จะมีความโชคดีเราต้องฝึกสลัดพวกนี้ทิ้งนะคะ เราก็อยู่ในพื้นที่ของการฝึกด้วยกันเหมือนกันทุกคนเนาะ ทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่แบบหลายๆคนอาจจะบอกว่าเออแล้วแบบพอสลัดออกคือเราต้องคิดยังไงอะตอนที่เราสลัดออก สิ่งหนึ่งของการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะ ถ้าใครหลายๆคนได้แบบได้เรียนกับครูวีมาในช่วงแบบสิบกว่าวันที่ผ่านมานี้ หรือใครที่ได้ดูคลิปของครูสิตานะคะ คลิปของครูสิตา คลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ด วัน หรือได้เรียนบนเพจนะคะ ได้เรียนบนเพจ เพจของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ ซึ่งเรียกว่าสอนฟรี สอนฟรีนะคะทุกคน สอนฟรี ถ้า ถ้าสอนฟรีแล้วคุณเอาไปทำแล้วมันได้ผลลัพธ์อะโหแบบจะเจ๋งขนาดไหนทุกคนนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่แบบอยากจะเอามาแบ่งปัน และสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่จะบอกว่า ถ้าคุณสลัดสิ่งนี้ ถ้าคุณสลัดสิ่งนี้ก็คือความหนักนี่แหละ พอสลัดความหนักแล้วอะใจเราจะเบา ใจเราจะเบา ใจเราจะเบายังไงก็คือถ้าอย่างที่บอกที่ใครได้ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดที่แบบเรียกว่าครูสิตาเป็นปรมาจารย์ทางด้านการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดูดแล้วแล้วเห็นผลทุกคนแล้วเห็นผล อันนี้คือคีย์สำคัญนะ ถ้าเราจะเรียนรู้กับใครอะคะเรียนรู้จากคนที่ได้ผลลัพธ์ คุณจะได้ไปตรงจุดไปตรงจุดแล้วได้ผลลัพธ์แบบเขาได้อย่างง่ายมาก สิ่งหนึ่งที่การใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือคุณจะต้องรู้สึกเบา รู้สึกว่ามีความสุข รู้สึกสนุกในในสิ่งที่เรากำลังทำนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความหนักอยู่ในใจอ่ะ มันคือแบบ มันคือสิ่งที่มันจะฉุดรั้ง มันจะฉุดรั้งของความ ความสำเร็จของเรา มันจะฉุดรั้ง ไอ้โชคดีที่ที่เราได้พูดถึงกันมา นะคะ ทีเนี้ยการที่เราจะรู้สึกว่าใจมันเบาอ่ะ เราจะต้องรู้สึกยังไง อย่างแรกเลยคือเราต้องเชื่อใจก่อน เราต้องเชื่อใจ สวัสดีค่ะ คุณไหม สุขพุทธนะคะ เราต้องเชื่อใจก่อน เชื่อใจในแบบ เชื่อใจถ้า ถ้าใครหลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าจักรวาล ก็จะอาจจะเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบทุกคนนับถือ หรือเป็นแบบพระเจ้า หรือเป็นแบบพระศาสดาของแต่ละศาสนานะคะ ในมุมของการอธิษฐานจิตและใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเนาะ คุณต้องเชื่อใจ เชื่อใจในจักรวาล เชื่อใจในพระเจ้า เชื่อใจในแบบ เชื่อใจในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราแบบได้อธิษฐานจิตไว้ นั่นแหละ มันคือสิ่งที่แบบ มันคือสิ่งที่มันเป็น มันเป็นความเชื่อ แต่มันเป็นความเชื่อที่คุณต้องเชื่อใจแบบที่ ได้แน่ๆ ได้แน่ๆ คือเชื่อใจว่าท่านประทานให้แน่ เชื่อใจว่าจักรวาลจัดให้แน่นอน เชื่อใจว่า เออ ธุรกิจเนี้ยมันจะเป็น เป็นไปได้อย่างราบรื่น เป็นไปได้อย่างดึงดูดยอดขายได้อย่างดี ดึง ดึงดูดกำไรได้แบบได้อย่างมหาศาล ทุกคนนึกไหมคะ สิ่งนี้แหละคือถ้าเรามีความเชื่อใจเมื่อไหร่ มันจะรู้สึกว่าเราปล่อยอะค่ะ เราปล่อยวาง เราปล่อยมันจะเบา เมื่อใจเราเบา มันจะดึงดูดง่าย มันสิ่งดีๆมันจะเข้ามา เพราะอย่างที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่ใจมันหนักอะ คุณไม่สามารถที่จะแบบเดินได้อย่าง คือ คือทุกคนลองนึกดูเนาะ ถ้าเราแบกอะไรหลายๆอย่างไว้ ไว้ในใจเรา ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความกังวลสงสัย ความไม่แน่ใจ ความแบบคิดมาก ทั้งหลายทั้งปวงนี้แหละ มันคือ มันคือ มันเหมือนเราแบกก้อนหินนะคะ มันเหมือนเราแบกก้อนหิน แบกความกลัวไว้ในใจ เมื่อไหร่ที่มัน มันหนักอะ เราลองนึกภาพเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบกหินหนักๆ เรา เราถึงแม้เราจะเดินไปแบบด้วยระหว่างทางที่เราเดินไปเป้าหมาย ถ้าเราแบกหินหนักๆไว้อะ เราจะเดินไปถึงเป้าหมายด้วยความเหนื่อย แล้วบางครั้ง บาง บางครั้งบางทีมันอาจจะลดทอนแบบกำลังเรา แล้วอาจจะไม่ไปถึงเป้าหมายนั้นแบบ แบบ แบบ แบบที่เราอยากได้ด้วยซ้ำนะคะ ทีเนี้ยถ้าเรารู้แล้วว่าไอ้ความกลัวทั้งหลาย ความลังเลสงสัยทั้งหลาย ความไม่แน่ใจ ความคิดมากของเราทั้งหลายเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่มันเป็นก้อนหิน มันเป็นก้อนหินในใจเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยมันไว้ แค่เราไม่ถือไม่แบกอะ ใจเราก็เบาแล้ว ทุกคนนึกออกไหมคะ ใจเราก็เบาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเดินได้อย่างตัวเบาๆไปถึงเป้าหมาย เราสามารถเดินได้อย่างตัวเบาๆไปถึงเป้าหมาย แล้วนี่แหละคือสิ่งที่แบบ สิ่ง สิ่งแรกเลยที่หลายๆคนอาจจะแบบมองข้ามอะ อาจจะมองข้ามไป แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าแบบไม่ทันได้รู้สึกว่ามันมีความหนักในใจ เพราะเรา เพราะเราไม่ได้สังเกตตัวเอง แต่เมื่อไหร่ที่เรามีสติแล้วกลับไปดูว่าเออ จริงๆแบบณตอนนี้ที่เราเป็นอยู่ที่เราแบบอาจจะยังยอดขายได้ไม่เยอะ หรือแบบอาจจะมีรายได้แบบที่เรายัง ยัง ยังอยากได้แต่เรายังไม่ได้ในสิ่งนั้นนะคะ มันเป็นเพราะว่ามันมีบางอย่างในใจเราที่มันยัง มัน มัน มันเป็นตัวฉุดรั้ง มันเป็นก้อนหินหนักในใจเราอยู่ เนาะ อันแรกคือให้เราสลัดสิ่งนี้ทิ้งนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งที่ครูวีแบบอยากแชร์คือว่า ในจุดที่เราแบบใจเบาๆอะค่ะ เราจะสามารถ คือมันจะดึงดูดความโชคดีมาได้ ครั้งหนึ่งเคยที่จะแบบน่าจะเป็นครั้งแรกที่ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ครั้งแรกที่ไปปฏิบัติธรรม แล้วก็คือไปด้วยความแบบ สวัสดีค่ะคุณแคท สวัสดีดีใจได้เจอคุณแคทนะคะ ก็ครั้งแรกที่ไปปฏิบัติธรรมเนาะ ทีเนี้ยก็ ตอนที่ไปปฏิบัติคือเป็นช่วงช่วงเปลี่ยนถ่ายของการที่แบบเรากำลังนึกอยู่แล้วแหละว่าเราแบบอยากจะแบบอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอ่าในงานเดิมที่เรามีเราก็ใช้เวลาในการไปปฏิบัติธรรม ช่วงนั้นก่อนหน้านั้นเราก็รู้สึกว่าแบบเรามีหลายอย่างที่ต้องทำเราก็ไม่มีเวลาที่เราจะไปแบบมีมีเวลาไปปฏิบัติธรรมมีเวลาไปแบบ retreat ตัวเองทีเนี้ยพอเราได้ไปปฏิบัติธรรมตอนนั้นไปเจ็ดวัน ตอนนั้นไปเจ็ดวันครั้งแรก นะคะไปเจ็ดวันทีเนี้ยพอช่วงที่อยู่ในคอร์สอะสามวันแรกก็อย่างที่บอกหลายๆคนคือเราใช้ชีวิตแบบเร่งรีบมาโดยตลอดใช้ชีวิตแบบที่เราต้องแบกความหนักแบกความกังวลแบกทุกอย่างไว้ในใจแบบที่หนักๆอย่างที่ครูวีเล่าให้ฟังแบกก้อนหินไว้ในใจเรานั่นแหละช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ต้องปรับตัวค่ะจากการที่แบบเราต้องทำอะไรเร็วๆเดินเร็วๆกินเร็วๆเพื่อที่จะแข่งกับเวลาที่เราแบบเฮ้ยแบบเดี๋ยวต้องรีบทำงานเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานเดี๋ยวต้องรีบกินข้าวกลางวันเดี๋ยวต้องแบบคือต้องทำทุกอย่างเร็วอะค่ะพอเราไปอยู่ในโหมดของการที่เราเจ็ดวันอะสามวันแรกคือแบบเราต้องเริ่มทำอะไรช้าๆเพราะว่าเราจะพิจารณาเห็นร่างกายเราว่าแบบมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวบ้างจิตเรามันมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวอะไรบ้างให้เราแบบใช้เวลาตรงเนี้ยในการสังเกตใจตัวเองสังเกตร่างกายตัวเองเพราะฉะนั้นในช่วงสามวันแรกจะเป็นช่วงที่แบบเหมือนกระสับกระส่ายทุกคนมันเหมือนกระสับกระส่ายเพราะว่าเราคุ้นชินกับชีวิตที่มันแบบรวดเร็วมาตลอดเราคุ้นชินกับชีวิตที่เราต้องเร่งรีบมาตลอดอะค่ะมันก็เลยเป็นสิ่งที่มันแบบมันมันเลยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกับสิ่งนั้นพอเรามาปรับให้มันช้าลงอะช่วงแรกมันก็อาจจะฝืนๆหน่อยแต่พอทำทำไปอะค่ะถ้าเราคือถ้าแนะนำนะคะถ้าใครไปปฏิบัติธรรมอะค่ะช่วงแนะนำว่าถ้าครั้งแรกเลยก็อยากให้ไปเจ็ดวันช่วงระยะเวลาเจ็ดวันเพราะอะไรเพราะสามวันแรกคุณจะเป็นช่วงปรับตัวพอเริ่มวันที่สี่ปุ๊บเราเริ่มจะคุ้นชินกับสภาวะแบบที่แบบที่ปรับโหมดมามาอยู่ในโหมดของการได้ได้ได้เรียนรู้กายใจเราด้วยตัวเองอะค่ะเราจะเริ่มแบบอยู่ในอยู่ในโหมดของการที่สังเกตกายใจได้ดีขึ้นโหมดมันช้าลงปรับความเร็วของของแบบของชีวิตเราได้ได้ได้แบบให้ให้เราได้สังเกตตัวเองได้มากขึ้นเนาะทั้งกายทั้งใจทีเนี้ยพอเราพอเริ่มวันที่สี่ปุ๊บอะใจเราก็เริ่มแบบใจเราก็เริ่มเบาใจเราก็เริ่มแบบพอเราเริ่มแบบ ปล่อยวางอะค่ะจริงๆแล้วมันก็อาจจะใช้คำว่าปล่อยวางเนาะเชื่อใจเขาให้ทำอะไรทำให้เดินยังไงเดินยุบแบบเดินหนอย่างหนอก็แรกๆก็สงสัยว่าเออทำไมต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราก็ทำตามที่เขาบอกไหนๆเราก็มาละเจ็ดวันถ้าถ้าจะฝืนตัวเองอยู่เจ็ดวันทั้งๆที่ลางานมาแล้วอะโดยที่ไม่แบบเหมือนกับฝืนกับการที่เราไม่ทำตามเขาอะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรทุกคนนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ก็ทำไปทำไปเพราะว่าเราแบบเหมือนกับลามาแล้วไม่อยากจะเสียวันลาเปล่าๆก็ทำตามที่แบบทำตามที่อาจารย์ทำตามที่ครูท่านบอก ทำไปปุ๊บวันที่สี่เออเราเห็นผลว่าเราแบบเราโอเคขึ้นเราดีขึ้นแบบมีมีได้ได้ได้เห็นกายใจตัวเองชัดขึ้นแล้วหินที่มันหนักอะค่ะที่มันอยู่ในใจความกังวลทั้งหลายหรือไม่ก็แบบความความคิดเยอะทั้งหลายอะเรามีเราแบบเป็นเป็น consult เราเป็นที่ปรึกษาเราต้องคอยที่จะคิดไปข้างหน้าตลอดเวลามันเลยเป็นแบบ มันเลยกลายเป็นแบบเหมือนแบบนิสัยทำให้เราต้องพยายามคิดวางแผนตลอดเวลาเป็นเลยทำให้เป็นคนคิดเยอะคิดวิเคราะห์ตลอดเวลาใช้สมองตลอดเวลาแต่พอแบบพอได้ไปปล่อยวางตรงนั้นนะคะเราก็เรียกว่าอ่าคือใจเราก็เบาขึ้นแล้วทุกคนรู้ไหมพอจบวันที่เจ็ดอ่ะมันเร็วมากคือพอเราผ่านไปช่วงสามวันแรกเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันนานมากแต่พอพ้นแบบพอครบหนึ่งคอร์สอะค่ะเรารู้สึกเฮ้ยมันเร็วมากแล้วเราก็แบบเอออยากอยู่ต่อเนาะแต่ก็ไม่ได้เพราะว่าลางานมาแค่นั้นทีเนี้ยพอกลับไปปุ๊บ กลับไปปุ๊บค่ะทุกคนกลับไปยังไม่ทันได้แบบกลับเข้าไปในออฟฟิศอะยังไม่ทันได้แบบจัดจัดแจงงานดีแบบอะไรเลยอะปรากฏ บริษัทใหม่โทรมาบอกว่าได้งาน คือแบบคือจะบอกว่าแบบ คือมันเป็นอะไรที่จริงๆอย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่พอเราปล่อยแล้วอะพอเราพอเราทำใจเราเบาๆแล้วอะค่ะ สิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราได้ง่ายมากสิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาเราได้ง่ายมากแต่เมื่อไหร่ถ้าเกิดคุณเฝ้าเฝ้าแต่รอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่แบบเมื่อไหร่งานมันจะมาเมื่อไหร่ยอดมันจะมาเมื่อไหร่แบบลูกค้าจะมาอันนั้นน่ะคือมันเราไปยึดอะใจเรามันก็จะหนักใจเรามันก็จะมีความกังวลทุกคนนึกออกไหมคะพอใจเรากังวลปุ๊บมันก็จะดึงดูดอะไรไม่ค่อยได้แต่ถ้าใจเราเบาๆนี่แหละมันจะมีเรื่องราวข่าวดีเข้ามาตลอดอันนี้ทุกคนลองเอาไปทำจริงๆอย่างน้อยนะคะถ้าหากว่าแบบ ถ้าหากใครรู้ว่าเอ้ยใจเบาๆมันทำยังไงนี่แหละเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นทำสมาธิก็ได้นะคะถ้าใครหลายๆคนที่แบบ อาจจะแบบไม่รู้ว่าเออเราอยู่กับตัวเองแล้วเราต้องทำยังไงเริ่มทำสมาธิเริ่มสังเกตลมหายใจตัวเองอันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราปล่อยวางได้ปล่อยวางได้ทำไมทำไมถึงบอกว่าทำสมาธิถึงปล่อยวางได้เพราะว่าถ้าทำสมาธิแบบที่ไม่ไม่ได้เอาความคิดเราเข้าไปในอยู่ในความคิดนะคะถ้าไม่ได้เอาความคิดเราเข้าไปอยู่ในในสมาธินะ คือ ตอนทำสมาธิเราต้องแทนที่เราจะไปคิดควีนเป็นหนึ่งคนนะที่อย่างที่บอกที่เป็นคนที่แบบใช้ความคิดใช้สมองตลอดเวลาเพราะฉะนั้นพอไปทำสมาธิช่วงแรกเอาทุกอย่างเข้าไปอยู่ในสมาธิคิดทุกอย่างอยู่ตอนที่นั่งสมาธิซึ่งจริงๆอ่ะมันก็จะไม่ได้ผลอะไรเพราะจริงๆจุดประสงค์ของการทำสมาธิมันคือเราอ่ะต้องแบบคือปล่อยวางทุกอย่างแล้วเอาเอาสติเอาสมาธิเราคือให้เราไปโฟกัสที่ลมหายใจอ่าหรือแล้วแต่แล้วแต่แบบหรือแล้วแต่แนวทางปฏิบัติของแต่ละคนนะคะว่าแบบแต่ละคนอาจจะแบบพิจารณาแบบอาจจะพิจารณาคำคำบริกรรมอะไรต่างๆที่แตกต่างกันไปบางคนอาจจะเป็นแบบพุทโธบางคนเป็นยุบหนอพองหนอหรือบางคนอาจจะสังเกตกายใจการเคลื่อนไหวอันนี้แล้วแต่แต่ความหมายของการที่เราจะฝึกให้มีสมาธิคือเราให้เราย้ายจิตจากความคิดต่างๆที่เรามีให้ไปอยู่ที่ลมหายใจให้ไปอยู่ที่คำบริกรรมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเมื่อนั้นน่ะ คือพอเราพอเราจิตเราพอมันย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะมันจะเหมือนกับมันต้องปล่อยอ่ะมันมันคือมันปล่อยไอ้หินที่เราที่เราถืออยู่อ่ะไปโฟกัสกับลมหายใจแทนเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกเบาอันนี้คือข้อแรกแล้วเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกใจเบาๆทำอะไรด้วยใจเบาๆทำงานด้วยแบบเออทำงานด้วยความรู้สึกมีความสุขใจเบาๆอ่ะมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆมาได้คุณจะทำงานด้วยความสุขอ่ะทำงานด้วยใจเบาๆทุกคนนึกไหมคะอันที่สอง อันที่สองสวัสดีนะคะทุกคนอันที่สองก็คือ สลัดความหนักของ ร่างกาย สลัดทางกายคืออะไรบ้าง ก็คือแบบให้เราได้แบบยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายอะค่ะ เพราะว่าจริงๆอะทั้งกายทั้งใจอะค่ะมันลิงก์กันแบบมันมันเชื่อมต่อกันอยู่ เหมือนกับว่าคือเมื่อเมื่อเมื่อร่างกายเรามันแบบกระชุ่มกระชวย มันก็ทำให้ใจเรามันแบบมันกระชุ่มกระชวยไปด้วย เพราะฉะนั้นใครหลายๆคนนะคะ จริงๆครูวีเป็นคนหนึ่งที่แบบ คือทำงานออฟฟิศอะแล้วเราก็นั่งอยู่หน้าคอมตลอดเวลา แล้ววันไหนที่เรานั่งตลอดแบบที่แบบ แบบที่นั่งทั้งวันจริงๆ เราจะรู้สึกแบบล้าไปทั้งตัว ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ สิ่งอันนี้คือเทคนิคที่แล้วแต่แต่ละคนนะ บางคนอาจอาจจะออกไปยืดเส้นยืดสาย อาจจะออกไปพักเบรก อาจจะออกไปแบบเซเว่นข้างล่างหรืออะไรอย่างนี้ แต่สิ่งที่ครูวีทำแล้วก็บวกกับการออกกำลังกายไปด้วย คือต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แต่ก็พยายามที่จะหาเวลาออก แต่ที่ที่ไม่ได้ออกก็เพราะอย่างที่บอกบางทีเราก็มีข้ออ้างว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เนาะ แต่แต่จุดที่เราอยากที่จะดูแลตัวเองก็คือเราอยากจะรู้ว่าโอเคเราอยากจะแบบเราอยากจะบริหารส่วนไหน เราก็ทำสิ่งนั้น เราอยากบริหารและอยากบริหารช่วงบนเราก็ไปวิดพื้น แต่สิ่งที่มันทำคือที่ทำงานบางทีมันทำไม่ได้ เราเข้าไปในห้องน้ำทุกคน อันนี้เผื่อใครเอาไปใช้นะคะ แก้ง่วงด้วย แก้ง่วงด้วย เมื่อไหร่ที่เราแบบทำงานแล้วรู้สึกแบบล้าไปหมด ง่วงไปหมดอะสิ่งหนึ่งบางทีแบบเข้า ครูวีแบบเข้าไปห้องน้ำแล้วก็ช่วงบ่ายๆเงี้ยกินข้าวเสร็จบางทีแบบกินแล้วมันง่วงอะครึ่งชั่วโมง เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ กับฝาผนังกำแพงของห้องน้ำทุกคน ฝาผนังกำแพงของห้องน้ำแล้วก็วิดแบบเหมือนคล้ายๆแบบวิดพื้นนะคะวิดพื้นกับกำแพง ดันดันให้เราได้ออกแรง คือมันก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้แบบใช้แรงในการแบบวิดวิดกับกำแพงทุกคนนึกออกไหมคะยืนยืนแล้วก็ยืนแล้วก็เอามือสองมือเนี้ยดันผนังอ่าดันผนังโดยใช้แรงจากตรงเนี้ยดันผนัง อันนี้ก็จะเป็นวิธีหนึ่ง อันนี้คือเนื่องมาจากที่ทำอันนี้เพราะว่าเราอยากที่จะเราอยากที่จะบริหารส่วนนี้อ่าหรือเราอยากจะบริหารแขน เราอยากบริหารแขนไม่อยากให้แบบท้องแขนมันแบบ ตรงเต่งตรงเต่งห้อยทุกทุกคนนึกออกไหมคะแล้วแต่แบบก็ในห้องน้ำเหมือนกันในห้องน้ำคือถ้าใครทำที่โต๊ะทำงานได้ก็โอเคนะแต่ถ้าแบบใครทำไม่ได้ก็แวะเข้าไปในห้องน้ำก็อาจจะดูว่าแบบช่วงที่ไม่ค่อยมีคนจะได้ไม่แบบไปรบกวนเวลาที่คนอื่นต้องมารอห้องน้ำเราเนาะก็ไอเนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะชักโครกใช่ไหมคะชักโครกก็แบบปิดฝาแล้วก็แบบดันดันชักโครกแบบเหมือนกับดันดันดันนั่งแล้วก็ดันแขนขึ้นมาเอาเอาสองแขนเนี่ยค่ะไว้ข้างหลังแล้วก็ดันขึ้นมาพอดันขึ้นมาปุ๊บเราก็จะได้ใช้ได้ใช้แบบได้ใช้กำลังของกล้ามเนื้อตรงส่วนนี้ นะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แบบแล้วแต่คนอาจจะไปแบบ แบบเหมือนกับปรับให้เข้ากับชีวิตตัวเองอะค่ะหรือบางคนแบบบางทีอะแบบเบื่อมากๆก็ไปเดินเดินขึ้นเดินลงบันไดเดินขึ้นเดินลงบันไดแทนที่จะใช้ลิฟต์ก็เดินแทนก็จะทำให้เราแบบได้สลัดมันคือการสลัดไอ้ความหนักของร่างกายแล้วเราจะรู้สึกดีขึ้นแบบมันจะได้ยืดเส้นยืดสายอันนี้แหละพอร่างกายเรารู้สึกแบบกระปรี้กระเป๋าแบบรู้สึกแบบมัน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 เคลื่อนมันมันออกตัวง่ายมันไม่มันไม่หนืดหนาดอะค่ะใครเคยไหมคะครูวีเคยเป็นแบบว่าวันไหนที่แบบ นั่งทำงานออฟฟิศหรือนั่งอยู่กับที่บ่อยๆนั่งแบบนั่งนานๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าพอเราจะเคลื่อนตัวไปไหนมันตัวมันจะหนักมากและนี่แหละมันคือหนักข้อที่สองที่แบบบอกว่าหนักหนักทางเรื่องของร่างกายพอมันหนักปุ๊บใจเรามันก็จะหนักไปด้วยคือแบบมันใจมันจะอึดอัดใจมันจะเฉื่อยใจมันจะไม่อยากจะทำอะไรแล้วมันจะไม่มีพลังนี่แหละกายกับใจมันลิงก์กันอยู่พอพอกายมันหนักปุ๊บใจมันก็ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรละใจมันก็ไม่ค่อยมีพลังแต่เมื่อไหร่คุณลองสังเกตใครที่ออกกำลังกายคุณจะแบบมันจะมีแบบคือมันจะหลั่งสารแห่งความสุขออกมาว่าแบบเฮ้ยนี่แหละคือแบบฉันแบบฉันออกกำลังกายฉันจะกระปรี้กระเป๋าฉันจะมีพลังแล้วมันจะเป็นตัวที่แบบ มันจะเป็นตัวที่ให้พลังแบบมันจะให้พลังงานเรามาจากข้างในจริงๆทุกคนต้องสังเกตนะคะบางคนอาจจะแบบลุกขึ้นมาเต้นแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนชอบได้หมดหรือออกกำลังกายออกกำลังกายอะไรก็ได้จริงๆแบบจริงๆแนะนำแนะนำเพราะว่าครูเองอ่ะรู้เลยในจุดที่แบบคนไม่ออกกำลังกายแล้วมีอยู่ช่วงนึงไปออกกำลังกายแบบฟิตๆอ่ะเออเฮ้ยมันแบบมันได้ผลจริงๆในมุมของการที่แบบทำให้ร่างกายเราแบบทำให้ร่างกายเรามัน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 เคลื่อนไหวง่ายมันมีมันมีพลังมันแบบมันสามารถจะแบบมันสามารถจะทำแบบ คุณจะรู้ว่าเออแบบเรามีพลังงานเยอะขนาดนี้เลยเหรอ หรือบางคนนะคะบางคนอันนี้สลัดที่สองคือสลัดแบบความหนักของร่างกาย บางคนก็แบบถ้าถ้าแบบช่วง work from home อย่างเงี้ยอยู่บ้านทำงานอยู่ที่บ้านแทนที่แบบ ออกกำลังกายอื่นก็ทำงานบ้านค่ะทุกคนทำงานบ้านทำงานบ้านก็ช่วยมันก็จะช่วยให้เราแบบออกแรงอะไรก็ได้ที่ทำให้เราได้ออกแรงให้ทำให้เราแบบได้ยืดเส้นยืดสายดีหมดมันจะสลัดความหนักในใจในในในร่างกายเราแล้วมันก็จะสลัดความหนักในใจเราด้วย นะคะอันนี้แหละจริงๆแบบพอฟังแบบพอเรียนกับครูสิตาปุ๊บเอ้ยเก็ตเลยอะว่าเออจริงๆมันแบบมันมีผลกันหมดเลยทั้งร่างกายทั้งจิตใจแล้วก็มีผลมากๆเรื่องความหนักอะค่ะเรื่องความหนักถ้าเราสามารถสลัดสิ่งนี้ได้คือแบบถ้าเราสลัดความหนักได้ทั้งเรื่องของกายทั้งเรื่องของใจ เมื่อใจเราเบาเมื่อร่างกายเราคล่องแคล่วเมื่อร่างกายเรามีพลังคุณจะสามารถดึงดูดโชคดีคุณจะสามารถจะทำอะไรก็หยิบจับอะไรก็รู้สึกโชคดีไปหมดมันจะรู้สึกกระชุ่มกระชวยรู้สึกเบิกบานรู้สึกสดชื่นทุกคนนึกออกไหมคะนี่แหละสิ่งสำคัญ เนาะอ่าง่ายมากๆสวัสดีนะคะ เนาะลองเอาไปทำกันดูนะคะทุกคนอ๋อมีอีกอย่างหนึ่งง่ายมากเลยอะที่ที่แบบที่ทุกคนสามารถทำได้บางคนนะคะ เรื่องของร่างกายหรือเรื่องของสวัสดีค่ะคุณณัฐวุฒิเรื่องของร่างกายอีกอย่างหนึ่งนอกจากแบบเราสามารถขยับร่างกายนะหน้าเราอ่ะมันก็ขยับได้นะทุกคนทุกคนลองยิ้มอ่ะทุกคนลองยิ้มกับกระจกสักสามนาทีที่คุยเคยแบบเวลาเคยเคยแนะนำเนาะคุณก็จะสามารถแบบมันก็จะทำให้แบบใจคุณเบาขึ้นนะคุณลองดูคุณลองยิ้มหน้ากระจกกับตัวเองอะค่ะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมตัวเองหล่อขนาดนี้ทำไมตัวเองแบบเฮ้ยอยู่ๆทำไมวันนี้ฉันหน้าตาดีขนาดนี้หรือทำไมวันนี้ฉันดูสวยขึ้นนะยิ้มไปสามนาทีกับตัวเองทุกคนลองดูนี่แหละมันคือการสลัดสลัดทั้งเรื่องของร่างกายทั้งเรื่องของความหนักของร่างกายความหนักของจิตใจเราเมื่อไหร่ที่ใจเราเบาเมื่อไหร่ที่ใจเราเบาเมื่อไหร่ที่ใจเรารู้สึกรู้สึกแบบรู้สึก ผ่อนคลายอะค่ะ คุณก็จะดึงดูดโชคดี จะหยิบจับทำอะไรก็กิจการรุ่งเรืองไปหมดเนาะนะคะ โอเค วันนี้นะคะสั้นๆ ใครที่ทานข้าวอยู่ก็ขอให้ทานข้าวอย่างอร่อยอร่อยเนาะ แล้วก็กลับไปทำงานช่วงบ่าย กลับไปกลับไปสร้างคุณค่าให้กับงานของตัวเองนะคะ งานที่ตัวเองรักเนาะ เราให้ภาษาแบบนี้นะ งานที่ตัวเองรัก เพื่อที่คุณจะได้ทำงานนั้นนะอย่างมีความสุขนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันมา สี่ร้อย คนตรงนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบายค่ะ